สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม หวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะมารับชม มาฟังคำเตือน ของทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง เพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองคอยแนะนำนะคะ ก่อนจะมารับชม จะพาไปชม งวดที่แล้วนะคะ งวดประจำวันศุกร์ที่แล้ว งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์ เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เลขที่ออก ห้าสามสี่ เก้าสองหก นะคะ ห้าสามสี่ เก้าสองหก จะเข้าวิ่งสี่นะคะ ให้เด่นสอง วิ่งแปด วิ่งสี่ ก็เข้าวิ่งสี่นะคะ ถือว่าเข้านะคะ ก็จะเข้า จะให้สี่หก สี่เจ็ด ปกติจะให้สี่ สี่เก้า แต่ชอบทางกลับก็เลยกลับไว้เผื่อออกตรง พอดีมันก็ออกอย่างว่าเนาะ สี่เก้า ให้เก้าสี่นะคะ ออกนี้นะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะ ชมงวดต่อไปนะคะ งวดต่อไป หวยลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สายด่วนนะคะ ซึ่งเขียนไว้แล้วนะคะ ก็จะให้เด่นศูนย์นะคะ งวดนี้ให้ต่ำนะคะ ต่ำลงหน่อย เด่นศูนย์ วิ่งสอง วิ่งสามไปกลับนะคะ เด่นศูนย์ก็จะ เด่นศูนย์ก็จะให้ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สอง นะคะ วิ่งสองนะคะ วิ่งสองก็จะให้สองหก สองเก้า สองสี่ สองสาม นะคะ วิ่งสามก็จะให้สามหนึ่งนะคะ สามหก สามแปด สามเจ็ด นะคะ สำหรับเบิ้ลก็จะให้ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ หกหก หนึ่งหนึ่ง นะคะ สำหรับสามตัวนะคะก็จะให้ เพราะว่าชอบเด่นศูนย์ก็เลยให้ หลักศูนย์เลยนะคะ ศูนย์สองหก ศูนย์สองสี่ ศูนย์สามหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ว่าอะไรกันนะคะ แอดนำเสนอตัวเลขเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองคอยแนะนำนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ ทุกท่านที่เข้ามารับชม จงมีแต่ความโชคดีมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เฮงเฮงปังปังนะคะ สำหรับวันนี้ ขอสวัสดีค่ะ